ซุบหน่อไม้จ้า เพื่อนๆ FC คลิปนี้พามากินซุบหน่อไม้จ้า ขวัดโคกออกมาบักหลายหนึ่งจ้า สวัสดีจ้า เพื่อนๆ FC สู่ผู้สู่คนจ้า สวัสดีอย่างเป็นทางการเนาะจ้า มื้อนี้พามากินซุบหน่อไม้มากับกล่องข้าวเหนียวคือเก่าจ้า นี่ข้อยสิตุ้ยขึ้นมาให้เบิ่งจ้า นี่ นี่ นี่จ้า เส้นบ่ยาวอั่วรั่วดอกจ้า เพราะว่าหน่อไม้ที่เขาให้มาเป็นหน่อไม้เป็นท่อนสั้นๆจ้า นี่ แซ่บจ้า สิเว้าให้ฟังว่าเป็นหยังคือได้มาพากย์เอา โอ้ย ไมค์บ่ดังอีกแล้วจ้า อุปสรรคในการเฮ็ดคลิปอย่างหนึ่งของข้อยนี่ก็คือนี่ล่ะจ้า ลืมเปิดไมค์จ้า แต่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะจ้า พากย์เอา ขออภัยหลายๆเด้อจ้าคลิปนี้ มาจ้า กินกันเลย นี่ พากย์ไปก็อืนน้ำลายอึกๆไป <laughs> นี่ อ้ำเข้าไปจ้า แซ่บ ซุบหน่อไม้นี่เป็นอิหยังที่เฮ็ดบ่ยาก แต่ว่าแซ่บจ้ะ กินนำใดก็แซ่บ นี่ มีบักแตงมากับ แล้วก็มีผักคะน้า เอ้ย บ่แม่นผักคะน้าจ้ะ ผักกวางตุ้ง ผักสลัด แล้วก็หมากแดงๆที่วางอยู่นั่นเป็นลูกไหนเด้อจ้ะ ลูกไหน เอามาไว้ถ้ากินแก้เผ็ดจ้ะ หน่อไม้มันก็สิเผ็ดจักหน่อยเนาะจ้ะ ก็เลยหาผลไม้มาไว้กินแก้เผ็ด มาจ้ะ คำต่อไปอ้ำเข้าไป โอ้ย แซ่บคักจ้ะ ตั้งใจเฮ็ดขนาดเด้จ้ะคลิปนี้ แต่ว่ามาพลาด พลาดตอนลืมเปิดเสียงไมค์ โอ้ พลาดคักพลาดแน่ นี่เอาข้าวขึ้นมาวาง เทิงนี่มันบ่คักใจ บักแตงคุ้ยเข้าไปจ้า หน่อไม้บ้านนี่เขาสิให้มาเนี่ยจ้ะ เป็นสีแก่ๆจักหน่อยจ้ะ หน่อไม้น่ะ ข้อยบ่เข้าใจคือกันว่าอันอ่อนๆเขาเอาไปเฮ็ดอิหยัง เขาเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ดองหรือจั่งใดจ้ะ เพราะว่าอันที่ซื้อมานี่ได้มาแต่แบบตรงท่อนตรงลำช่วงที่มันแก่ๆจ้ะ ตรงปลายอ่อนๆนี่ข้อยว่าเขาเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ดองหรือจั่งใดนี่ แก่แฮงจ้ะ แต่ว่าอั่นพอเคี่ยนเสร็จแล้วข้อยก็คั้นน่ะจ้ะ คั้นให้เพิ่นอ่อน แล้วก็ตอนตำ ตอนซุบข้อยก็ตำสิโดนๆจักหน่อยเพิ่นก็เลยอ่อนโตลงจ้ะ ผู้ใดแข้วบ่ดีนี่ <laughs> ต้องเอาตั้งแต่ส่วนอ่อนๆมากินเด้อจ้ะ <laughs> เบิ่งข้อยเทิงกินเทิงเว้าไป เว้าอยู่ผู้เดียวบ่รู้เดะว่าไมค์เจ้าของบ่ดัง แต่ก็แซ่บคือเก่าหั้นล่ะจ้า มาเด้อจ้า มากินนำกัน คันมาพากย์เอาจั่งซี้มันก็บ่ได้ยินเสียงหยำเสียงเคี้ยวเนาะจ้ะ มันก็บ่ได้อรรถรสปานใด คุ้ยเข้าไป คำใหญ่ๆจ้ะ เฮ็ดหลายแรงมื้อเนี่ย อ้ำเข้าไปพู้นล่ะ แซ่บคักแซ่บว่า ผักตามเข้าไปนำก้น แซ่บจ้ะ เมนูนี้กินยามใดแฟน <laughs> ฟ้าวแล่นออกจากบ้านยามนั้น หน่อไม้แบบบ้านเขาเพิ่นเฮ็ดจั่งใดบุจ้ะ กลิ่นมันแรงแรง คันเป็นของหน่อไม้บ้านเราเปิดออกก็สิบ่ปานใดเดะจ้ะ อันนี้คือแบบกลิ่นโอ่ของเพิ่นน่ะ โอ่แรงจ้ะ บ่รู้ว่าเขาต้มแบบใดคือกัน มันคือกลิ่นแรงแท้ ของบ้านเราที่เพิ่นต้มแล้วเพิ่นใส่ถุงไว้ เปิดออกมาบ่โอ่บ่หยังเดะจ้ะ ก็ยังเป็นตากินอยู่คือเก่าอยู่ อันนี้นี่คันกินเมนูนี้นี่แฟนแบบส่ายหน้าใส่เลย <laughs> กินอันนี้อีกแล้ว แนวอันกลิ่นแรงเนี่ยว่าติว่าให้ข้อย แฮ่งเหม็นแฮ่งแซ่บจั่งเพิ่นว่าล่ะเนาะจ้ะ แนวอิหยังที่มีกลิ่นแรงแรงมักสิแซ่บ โดยเฉพาะบักทุเรียน นี่ <laughs> มาเด้อจ้ะ มาคุ้ยนำกัน บักหลายเลย ต้องกินประมาณสองคาบพู้นล่ะจั่งสิเบิดเนี่ย ใส่ข้าวคั่วลงไปนำ หอมข้าวคั่วจ้ะ แซ่บคัก โดนโดนได้กินเมนูหน่อไม้นี่คือแซ่บแรง เบิ่งดูจ้ะ ข้อยกินไปกินไปโดยบ่รู้ตัวว่าไมค์เจ้าของบ่ดัง สำหรับคลิปนี้ก็มาทักทายกันด้วยเมนูซุบหน่อไม้เด้อจ้ะ ขออภัยหลายๆ ที่ได้พากย์เอาเนาะจ้ะ ขอบพระคุณที่ติดตามจ้า